จากลำปางครับซ้ายล้วนๆซ้ายเนียนซ้ายผิวดีอ้าว เบอร์หนึ่งนี่อาวุธแรงครับ เดินต้องเดินให้ติดเดินแล้วต้องมีลูกนำครับแม่ต้องระวังครับเบอร์หนึ่งมีศอกตั้งเอาครับ ชนในแล้ว อยู่ห่างๆแบบห่วงๆไม่ได้ครับคุณพิเชษต้องชนในครับ
เอาละครับเริ่มเดินเกมรุกมากขึ้นครับสามต่อช้าไม่ได้การครับนานไม่เป็นผลครับชนต่อ ต้องถึงตัวครับโอ้โหลูกนี้ ล็อกแบบนี้นี่ สามต่อนี่ต้องมาเร่งใหม่เลยครับต้องมาเริ่มใหม่ เบอร์หนึ่งแสดงให้เห็นแล้วครับวงในนี่แหมเหนียวแน่นเอ้าไปท้องตีพันรองมาตีเข้าซ้ายยัดแทงเอาเลยครับ เอาแล้วครับเดินเกมรุกต่อครับสามต่อ ตอนนี้ได้ลุ้นได้เชียร์ได้ซ้ายได้เสียวครับคุณประสิทธิ์
ทางด้านของเบอร์หนึ่งเอาละครับอ่าเปิดเกมทันลูกบอลครับ หาด่วนชวนแรกวงในเนี่ยครับไล่แขนขวางหน้าคำแทงยัดเข้าไป ให้มันรู้กันไปเลยครับอ่าเนี่ยครับสามต่อจอมพลิกล็อกอยู่แล้วครับสามต่อแล้วเข้าฮอตเลยหรือเปล่าคุณชาย
อ่าครับเดินหนักเดินบี้แล้วครับสามต่อ ถ้าเป็นหมากฮอกกินสามต่อนี่ได้เปรียบแล้วครับแต่ว่านี่มวยไทยครับให้ดูที่อาวุธแม่
ก็พยายามกัดฟันสู้แหละครับนี่คือสัญชาตญาณของนักสู้ครับตอนที่อยู่บนเวทีเนี่ยครับโดนเยอะมากครับตอนนี้ อ่าเนี่ยครับ บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดรัติการมานะนะครับ ก็ดูอยู่แล้วนะครับแข้งขวาก้านคอศอกขวา อ่าเดินเข้ามาก็เรียกว่านะครับโดนสารพัดแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ได้ครับหัวใจยังสู้อยู่นะครับ ในขณะที่เบอร์หนึ่งยังไม่โดนอะไรเลยครับถ้าโดนแล้วจะเป็นยังไงครับน่าคิดแล้วครับอ่าจะถึงตัวไหมสามต่อ อ่า วงในเกาะได้แต่ว่าก็ยังตีไม่ได้นะครับ
โอ้บอบช้ำมากครับไฟนี้ของสามต่อนะครับ อาวุธแรงจริงๆครับเบอร์หนึ่ง เตะตั้งแต่ขาแล้วนะครับเตะเพื่อให้การเคลื่อนที่นั้นลำบากครับ ระยะประชิดครับมีเสียบมีสับ แต่ว่าหัวใจยังล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ครับสามต่อ ถ้าอีกสักชุดนี้กรรมการเบรกได้เลยนะครับ
วิญญาณนักสู้ครับสามต่อ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ เดินชนต่อครับสามต่อ แต่ว่าตอนนี้เป็นรองเยอะนะครับเอาตีโอ้โหลูกนี้แม่ใต้ท้องเอ้าเป็นไงครับ แม่เสียงเฮมาเลยครับโอ้โหตอนนี้กลับมาสู่เกมได้ไหมครับ สามต่อมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
อืมนี่แหละครับนี่คือสามต่อนะครับ เขาเคยทำได้มาแล้วนะครับในไฟที่ชกกับกล้านรงค์พันธ์พินิจที่นี่แหละครับ อ่าโดนนับแล้วกลับมาชนะด้วยครับเอาละครับมา อ่าเนี่ยครับพวกเสียงเฮกลับมาอีกแล้วครับคุณชาย
อ่าครับ
ยกสามแทบโดนน็อกครับแต่ว่าปลายยกสี่กลับมาได้ครับ แล้วก็กลับมาสู่เกมครับมาเร่งยกสุดท้ายครับดูครับ มาพร้อมกับรางวัลพิเศษครับ สองแสน บาทครับ ได้ของสามต่อ ทำได้ไหม เบอร์หนึ่งนี่แหมต้องคุมไว้ให้ดีครับ โอ้นำมาหลายช่วงตัวครับมา แหมถ้าวันนี้มาพลาดท่าแพ้เนี่ยโอ้โห วิกแตกเลยนะครับ เวลาเหลืออีกสองนาทีครับสามต่อ เร่งขึ้นมา อีกสักเครื่องหนึ่งครับมีไหมต่อย ตีไม่ได้แล้วไม่มีเสียงเชียร์ซะแล้วครับ
อืมนั่นแหละครับ กรรมการรัติการมานะแยกออกมาก็เรียกว่าสามต่อยังคงมีความพยายามอยู่เลยครับแต่ว่าเนี่ยครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะครับแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวต้องตามต่อครับ เอาละครับหมัดซ้ายมาเนี่ยครับทิ้งทั้งไล่ครับมาสองแสนนะครับอ่าเอาสิ คุณชาย
อ่าเดี๋ยวดูครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับพลังกำปั้นเท่านั้นแหละครับ
รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของเบอร์หนึ่งส.สละชีพครับนักชกในสังกัดของท่านนายกดงนะครับจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลพบุรีครับก็ เรียกว่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบน้ำลายเหนียวคอเหมือนกันนะ